อุ้ยอุ้ยอุ้ยครับทุกคนครับ อุ้ยอุ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยนัดเอาขึ้นมาลูกเอาขึ้นมา เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ขี้ตังนะครับ
ขี้ตัง
อุ้ยตรงนั้น
ในผงแดงอะทุก
นั่นนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดตัวนะครับทุกคนนี่ครับ
คนไทยเก่งคณิตครับ
ฮะอะไรนะ
คนไทยเก่งคณิต
อันนี้นี่ครับตรงนั้นนะครับ
ผู้เล็กที่ป่าเราไปงานสู้รอบ
เดี๋ยวนี้ มังบาทก็กู
ใครอะใครอะ
ผู้เล็ก
อ๋อนี่ครับ
ได้ปลาได้ไหม
ปลาขี้ตังนะครับ
เอา
นัดจูกกันนี่ลูกเนี่ยเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลดเผาก็ยังนะครับเนี่ย <laughs> เบื่อเบื่อ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ตายเฮ้ยมัน
เฮ้ยเออขยักเลย อะไรขยักเลยอูเสชวนใช่ไหม ที่บ้านเรียกว่าอูมังอูมัง อู้นั่นนั่นนั่นนี่นี่นี่ จับวัวนะครับทุกคนนี่ครับ เนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า นี่ครับทุกคน งัดงัดงัดเอามาเอามาเอามา
ถ่ายไหมถ่ายไหม
เฮ้ยอยาก
ระวังระวังระวัง นะนี่ไงเผื่อนี่ครับ ผ่านนี้นะครับทุกคนครับเนี่ย มาเอาเลยมาเนี่ย แกงส้มนะครับวันนี้ แกงส้มนะครับแกงส้ม เพื่อลูก
ในภาษาเรียก
ตัวตาตัวตาดีครับ กันไกนะครับกันไกคลิปเลยนะครับตรงนั้นวะ
นี่นัดไฮ
งัดเอาได้ไหมลุง นี่ โอเค
ตัวเล็ก
อู้ งัดงัดงัดเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราตัดทำเนี้ย
ฮะ
ทำเนี้ย
ทำเยอะเลย